แมววัดขี้เซาชื่อส้ม ไม่เคยมีใครคิดว่ามันจะทำอะไรนอกจากนอน แต่คืนนั้นเสียงฝีเท้าลึกลับย่องเข้ามาในวิหารเก่าแก่ที่ประดิษฐานโบราณวัตถุศักดิ์สิทธิ์ โจรสองคนพยายามจะขโมยพระพุทธรูปเก่าแก่ราคาประเมินไม่ได้ จู่ๆ เจ้าส้มที่เคยนอนหลับปุ๋ยก็ลืมตาโพลง ดวงตาสีอำพันของมันไม่เพียงแค่ตื่น แต่เปล่งประกายสีทองอารามราวกับแสงดาว มันคำรามเสียงต่ำอย่างที่ไม่เคยมีใครได้ยินมาก่อน เงาร่างโปร่งแสงหลายสิบปรากฏขึ้นล้อมรอบเจ้าเหมียว โจรถึงกับผงะ แสงสีทองจากดวงตาของส้มพุ่งตรงเข้าใส่พวกมัน วิญญาณบรรพบุรุษแห่งวัดเข้าสิงสู่เจ้าส้มอย่างเต็มเปี่ยม มันไม่ใช่แค่แมวธรรมดา แต่เป็นผู้พิทักษ์แห่งวิญญาณที่ปกปักรักษาโบราณวัตถุมานับพันปี โจรกรีดร้องด้วยความหวาดกลัวก่อนจะวิ่งหนีหายไปในความมืด เมื่อภัยผ่านไป เจ้าส้มก็กลับมานอนขดตัวอย่างสงบ ราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์ต่างตกตะลึงกับความจริงที่ว่า แมวขี้เซาตัวนี้คือผู้พิทักษ์ที่แท้จริง